สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการแก้ไขนะคะ กรณีที่ลูกค้าได้ตู้ไปแล้วนะคะเอ่อบางทีน้ำก็ไม่ค่อยออกนะคะ น้ำออกนิดเดียวนะคะ บางทีก็ออก บางทีก็ไม่ออกแบบนี้นะคะ ออกเยอะออกน้อยนะคะเอ่อเรามาดูกันนะคะ ลูกค้าก็เปิดเอ่อเปิดข้างหลังตู้นะคะ พอพอเปิดข้างหลังตู้เสร็จปุ๊บเนี่ยหมุนน็อตนะหมุนเอาแค่ท่อนบนนะ มีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ เออ สี่ สี่น็อตตัวนี้แล้วน็อตก็ยกออกนะคะ พอยกออกปุ๊บมานะคะ ข้างในก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า ลูกค้าก็ลองมาสังเกตดูนะคะ เนี่ยเนี่ย อ่า เดี๋ยวขอไอ้นี่ ไอ้ ที่ชี้อ่ะ อันนี้นะคะ คือสมมุติว่า ลูกค้านะคะ ได้มาปุ๊บลูกค้าสังเกตนะคะ ว่าสายตรงนี้นะคะ เนี่ย ตัวนี้ต้องต้องเป็นสีเหลืองนะคะ ฝั่งฝั่งทางขวามือของเราเนี่ยต้องเป็นสีเหลือง ถัดมาก็ต้องเป็นสีดำนะคะ ถัดมาไอ้ตรงช่องนี้นะคะ ต้องเป็นสีน้ำเงิน ช่องนี้ก็ต้องเป็นสีดำ มันต้องเรียงแบบนี้นะคะ ถ้าอ่าเครื่องคุณลูกค้าเนี่ย มันไม่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ถอดก็คือดึงขึ้นมานะคะ ดึงดึงขึ้นตรงๆ อ่า โดยโดยใช้ไอ้ตัวไอ้ปากปากอะไรเนี่ย ปากเป็ดแบบเนี้ย บีบบีบมันนะคะ แล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ใช้มือดึงได้ไหม อ่า ต้องต้องใช้ครีมแบบนี้นะคะ ครีมไว้ครีมปากเป็ดนะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วลูกค้าก็เวลาใส่ลูกค้าก็หยิบเสียบเอามือเอามือเอามือจับใส่ แต่ตอนดึงอ่ะต้องดึงต้องดึงเอาใช้ใช้ใช้ครีมแบบนี้นะคะ คีบตรงที่คีบตรงนี้ คีบตรงไอ้ตรงที่มันมีที่จับมันเนี่ย แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆ ดึงขึ้นแบบนี้ อ่าดึงแรงหน่อยนะ อ่าดึงขึ้นตรงๆ เอางัดเลยงัดงัดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาใส่ก็หยิบเอาไปใส่ ให้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ด้านซ้ายเออด้านขวาสุดนะคะ เป็นสีเหลืองเออถัดมาเป็นสีดำอ่าแล้วก็อีกอีกอีกฝั่งนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ค่ะ ปัญหาเรื่องการเดี๋ยวน้ำออกเยอะออกน้อยมันก็จะหมดไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ